สรุปข่าวรอบสัปดาห์ สพป.มุกดาหาร
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีที่ 4 ปีที่ 5 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีที่ 4 ปีที่ 5 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 โดยเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นผู้กำหนดสนามสอบตามความเหมาะสม ในการนี้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และศึกษานิเทศ ผู้รับผิดชอบเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมตรวจเยี่ยมการดำเนินการทดสอบสนามต่างๆ ด้วย การประเมินคุณภาพการศึกษา ถือเป็นแนวปฏิบัติในการยกระดับคุณภาพนักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้สถานศึกษามีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ในการยกระดับคุณภาพนักเรียน ให้สามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาและเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 รวมทั้งมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้หลักเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละ 3 โดยใช้แบบทดสอบมาตรฐานกลางในระดับชั้นต่างๆ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาและภาษาอังกฤษ ส่วนผลการทดสอบของนักเรียนแต่ละคนจะนำไปรวมกับคะแนนสอบปลายภาคในรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอบ โดยคิดเป็นร้อยละ 20 ของคะแนนสอบปลายภาคต่อไป สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประชุมสัมมนาวิชาการผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา ที่โรงแรมมุกดาหารแกรนด์ จังหวัดมุกดาหาร นายพยม ชินวงศ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมสัมมนาวิชาการผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาเรื่อง การมัธยมศึกษา กลไกการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของเยาวชนอาเซียน โดยได้รับเกียรติจากนายสรสิทธิ์ ฤทธิ์สรไกร ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวต้อนรับ การประชุมสัมมนาวิชาการของผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา ดำเนินการโดยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ ประสบการณ์ เสริมสร้างมิตรภาพ และเป็นเวทีทางวิชาการ ให้ผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาที่เป็นสมาชิกได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมอบรางวัลสำหรับผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ในการนี้ นายมารุต อุปนิสากร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ร่วมเป็นเกียรติและให้การต้อนรับ โรงเรียนบ้านนาขามป้อมวิทยาคม โรงเรียนบ้านว่านน้อย และโรงพยาบาลว่านใหญ่ ร่วมกันดำเนินโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต ที่ริมเขื่อนแม่น้ำโขงหน้าโรงเรียนบ้านว่านน้อย อำเภอว่านใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู โรงเรียนบ้านนาขามป้อมวิทยาคม โรงเรียนบ้านว่านน้อย และบุคลากรโรงพยาบาลว่านใหญ่ ร่วมกันดำเนินโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต เพื่อเป็นการสนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดรับกับกระทรวงสาธารณสุข ที่ประสงค์ให้เด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็น สามารถว่ายน้ำเอาตัวรอดจากการเสียชีวิต เมื่อประสบเหตุทางน้ำ ตลอดจนรู้จักช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทางน้ำอย่างถูกต้องตามหลักมาตรฐานสากล ซึ่งจะเกิดความปลอดภัยทั้งผู้ประสบเหตุและผู้ให้การช่วยเหลือ โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน เป็นช่วงหยุดเรียนอากาศร้อนจัด เด็กส่วนใหญ่ชอบสนุกกับการเล่นน้ำ จากการรู้เท่าไม่ถึงการ จะทำให้มีโอกาสประสบเหตุจากการจมน้ำเสียชีวิตได้มาก ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลว่านใหญ่ โค้ชว่ายน้ำจากจังหวัดมุกดาหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูร่วมเป็นวิทยากร ที่ห้องประชุมเสมาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นายมารุต อุปนิสากร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร เพื่อสรรหาและแต่งตั้งกรรมการลูกเสือจังหวัด และการจัดตั้งค่ายลูกเสือจังหวัดมุกดาหาร เพื่อที่จะให้สถานศึกษาได้ประกอบกิจกรรมทางการลูกเสือหรือยุวกาชาด ตลอดจนการอบรมพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือและยุวกาชาด ที่ประชุมมีมติให้ใช้พื้นที่โรงเรียนบ้านโนนสะอาดราษฎร์บำรุง จัดตั้งเป็นค่ายลูกเสือจังหวัดมุกดาหารต่อไป